กราบสบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อพี่น้องจ้า กลับจากบ้านแม่มินี่พี่น้องเอ้ย ลงมาเบิ่งสู้เพิ่น มัดขาวค้นขาว เอากระแจบ่ได้ถอด บักไก่อยู่น้ำบักกอนผู้ พ่อกับแม่อยู่พี่พี่กับเจดำ มัดขาวค้นขาว หนีฝน พายุ อีหยังเกาะ พายุยังว่ามา ทางนั้นน่ะสิเป็น อี ซี บ่วะ มึงมึงซูมไปก่อน เบิ่งใส่เฮาหน่อยเด้อพี่น้อง บ่แม่น ไผวะ เด็กน้อยเนาะ ค่ำๆจังสิเมื่อบ้านยายแปรพี่น้องไปบอกข่าวดีเพิ่น สิ ค่ำๆแล้วสิไปจ่ายยายเขียวเลยนะ สิไปเอาเงินจ่ายยายเขียวเลยจะสิไป เงินค่าหมอลำ ยายแปรหูแล้วบ่เนาะ คือสิหูหรือจังใด บุหรือจังใด แต่ว่าแซดบอกอีชีเลยแหละ อีชีก็น่าสิบอกเลยแหละ สบายดีเด้อพี่น้อง สามสิกินบัดนี้ ค่ำมาแล้วบ่แดดพี่น้องเอ้ย โหทางนั้นกะมัดสามสี่ห้าโห มัดบ่แล้วซ้ำบ่ ฮะ <laughs> ฮัก ฮัก จะพันเกี่ยวบ่ อิหยัง
สบายดี
ผัวเยื่อยบ่นั่นน่ะ
อืม
สะพอแต่ว่ายิ้มเป้อยิ้มเป้ยอาเขียวเจ้าสิไปใส่ตั้งแต่ผัวเพิ่นมา อาก
บ่แม่นมันอยากูตายบ่มันกองเข่าผู้เดียว
อาเขียวเพิ่นว่า เจ้าสิไปใส่
ตายจากสองรถซ้อนเด้อ
<laughs> ชูคือบ่ใส่ตีนเล็กซะ
ทั้งเครื่องผัดเบ้า
ของเขาใส่ตีนเล็ก เฮิงไปแล้วจะสิเกี่ยวนะไอ้หัก
อู้อาเอ้ยพังเบิ่งอาเอ้ย
<coughs> เฮา
ว่าผู้เปิดสิประหารตีเล็กเนาะ
เฮาก็ยังพังคือกันเฮาก็สุกแล้ว
ถ้าเข้าเฮาน่ะทุกตั้งแต่ผู้แล้วแต่ฝนตกรอบแรกๆผู้อา
<laughs>
เข้าว่า
มัน มันบ่ออกงอกหรอบ่
นี่บ่เฮ้ย
มันก็ยังอยู่ในลำมันก็ลงอยู่
มันหันตีเล็ก หันตีเล็กบ่ทัน
ไผ
มันกลุ่มพ้นแห้ง
ก็เลยเอาตีนยางเลย หาแล้วสินบ่หันแต่ตีหนึ่งปุ๊
ฉุกเฉิน
หูจัก
คือสิคือสิรอดแล้วแหละมึง
<laughs> หูจักอยู่สะคนข่าวบ่ลูกหันแต่ตีหนึ่งปุ๊
หันของเก่าและหลุดเท่าคัน
เนี่ยแล้วก็บ่ได้ใช้โลเล็ก
มันบ่อยากแห้งเขาซ้ำบ่
ของเราเราก็หันหั้นแหละ บ่ว่าเพื่อนแม่มัน
มันต้องซองแดดเนาะ
หัวใจจกตกอยู่หัวปตีนผู้อยู่
อย่าได้ผ้าน้ำผ้าน้ำพล ผู้เขาเวดำกันเนาะ เขาซ้ำนี่แหล้วเขากูก็ได้
รุ่นเดียวกันนี่แหละ
เออรุ่นเดียวกันดำไล่ไล่เลี่ยกัน
บ่มันก็แห้งอยู่มันหักอัน เนาะ ห้องเกี่ยวรอบแรงเด้นะ
มันแห้งอยู่ลุง มีโต๊ะจากมังๆเนี่ยอยู่
ของเขานี่เขาหมัดแล้วได้เนาะ
เออเขาสิมันหันแล้วหันแล้ว
อืมจักคนนะหาคนหมัดนะ ใช้สักคนเกี่ยวเออผู้เดียวผู้
มาแล้วท่านพ้นมากจะทงหนึ่งผู้แล
แล้วบ่เนาะ
ง่ายนะก็ได้
อืม
ยังเกี่ยวเชยอยู่
ไปได้อาไปสั่งละที่เสานา
สั่งมาเลยได้
เท่าไรนั่น
เก้าสาวเจ็ดพันหา
เก้าเสาเจ็ดปัญหา
โดย
ว่าคือได้คือได้ถือว่า
ระหว่างมันไก่แล้วว่ะ
เออ
<laughs> ลุงเออเออโหลด
ของเจ้าน่ะเจ็ดพันแปด มันไกล
โอ้ยเพื่อที่ฮอดพุ่น
ผัดทางผัดยากเนาะ
สามร้อยหนึ่งเนาะ
โดยโดยเมื่อง่ายเพื่อที่เมื่อฮอดพุ่น
แล้วก็ว่าเจ็ดพันแปดไอ้เฮาละต่อว่าเจ็ดพันหาได้บ่ฮะวะ แล้วเราว่าได้ได้ได้แล้วว่ะ แล้วก็มาส่งแต่เฮิงแล้วหักพุ่นแลเกี่ยวเขาแล้วพุ่นแลไอ้หักเอ้ย คอยเฮ็ดไป
แมนแมนโอ้ยเฮาก็จะไม่จักเดือนนะเออเพื่อสิได้
โอ้ยมันต้องใส่เวลา
ที่เสาเมียน่ะก็มาจ้างลูกอ่อนเรื่อยไม้น่ะก็เบิดเท่าได้หั่น
มันต้องใส่เวลาเวลม
ก็พัน
ป้าสินงัวสามสิกินเนาะบาดนี่
โอ้ยครับ สิเกี่ยวมือให้กันค่อยงัวอาเอ้ยเราของคำนึง
เออนาเกี่ยวเอาโลดแหละ
อ่า
ของเฮาก็
จักสอบหนึ่ง
อืม
ตัวเนี้ยอ้วนเพิ่นนั่นจู้แต่แม่มันกิน
ไปได้เป็นอาทิตย์อาทิตย์หนึ่ง
อืม
บ่งัวงัวงัวสามตัวจูงบ่ได้
ได้เกี่ยวไปอีกได้หรือเปล่า
อืม
เออโอ้ก็ได้เกี่ยวแล้วก็ออกมาจากน้ำแน่ว่ะ
เออ
น้ำประเทศก็ได้เกี่ยว
มัดขาวเกี่ยวขาวคนขาวลุยต้มพี่น้องเอ้ยโอ้
ผู้ใดเกี่ยวก่อนอย่าเบิดก่อนป้าเกี่ยวน้ำลังหอยกินน้ำไหล
อืม
ลุยต้มแต่ปีแล้วนี่เนาะปีแล้วน่ะก็ลุยต้ม
เฮ้ยอันเดียวกับขาวกูยุ่นขาวพารานะ
เดี๋ยวเจ้าเกี่ยวข่อยก็ได้ปล่อยเคยหลาวะ
อันเดียวกันบ่
เดียวกันนั่นแหละ
เฮ้ยกรุ๊ปมึงหนนะ
แองกะนัว เบิ่งเบิ่งในพี่น้องเอ้ยจะใส่อันยังมันเอา
จักใส่เอาหยัง ไผคนเขานะเฮ้ย
เสียแดงอะ
คนขาวนะ
เด็กน้อย
ซีอีกิ่งเลยกะ
บ่แม่น
ผ้าใสบ่
อีกิ่งกับอีผาสายใส่อีสีบ่ได้มี
อีซีมันขึ้นเมื่อบ่
อืม
บ่เห็น
หลายได้เขาคนนำกันตอนน่ะ
โป้บ่
อืม
โป้บ่อีโป้บ่
อืม โพสีหั่นแหละ
เออโป้สี
อืมโพสีกัน
เฮ็ดครัวมันมาหมัดเขา
โพสีกันนั่นแหละ บ่หากะตีกันบ่หากะเถียงกัน
เออตีกันนี่บ่เขากะ
ว้ายสิเหลือ
โอ้ยขู่ศัตรู
อืม สิเหลือบ่
พ่อบอกว่าอยากแหงเลย
หน้าว่าเขางามงามด่าเอ้ย
เออพี่หน้าวานอีก
จะให้อาเห็นอยู่
พี่หน้าวานอีก
ว้ายมันน่าเหือด่าฮวานนะ
โฮ้ยของแม่นั่นแหละ
หมากมันเป็นโงน
อืม
แล้วหมากมันอ่ะ มันบอกว่าได้ดำ
มื้อนี้มันนี้มื้อนี้มันมาได้เนาะผัวอีซีผมมามัดเขา เมื่อวานมาเกี่ยวเขาบ่
ผัวยายแปรยังมา
ผู้ใดผัวผัวอีซีพี่น้อง
แต่เศร้าบ่ได้มา
เอ
ต้องใช้มืดพ้นแล้วเขาโทษเอาผัวยายแปรน่ะ
อ ผู้ใดผัวยายแปรกันนะบ่
เราของเขามาบางมืดพ้นนี้
เออ คือว่าเฮ็ดงานบ่ได้ผัวยายแปรก้มแล้วเจ็บเพราะว่า จำเป็นแล้วเจ้า
โอ้ยมันมืดพ้นเนาะเขาเอามาเต็มถุง
ไปก้มตอกลักงัวยังเจ็บอันเฮ้ยเอ้ยว่าซั่นเว้ากับเมียเพิ่น มามัดเขาหั่นนะ
คนเป็นเป็นโรคยังอ่ะ
เป็นอีหยังเกาะมักไขลังอักเสบ
อยู่เบื้องอะช่องหมัดนะบ่อยากฮอดโลดนะบ่าวเอ้ย
โอ้พลังอักเสบว่า
มักมันเปียกบ่หรือรัก
เออ
บ่มันกับมันกับบ่
เพิ่น
พลังอักเสบมันยากเลย
เพิ่นอูดหลายเพิ่นว่ะ
โอ้ยอูดกับบ่เป็นนะ
<laughs> มันมาจากเป็น
คือร่างกายคนเฮา
มันมันก็เสื่อมโทรมไปแต่ละเดือนแต่ละปี
ร่างกาย
ตามสภาพอากาศแวดล้อม
แม่น อายุอายุแม่นร่างกาย หนึ่งมาพวกบ่กินเหล้ากินยาเนี่ยเป็นโรคอ่ะ
หัว
อะไรไหน
สภาวะในนั้นบาดนี้
เห็นบ่เฮาอ่ะนะไปให้กี่ที่ปลอมปลอมเฮาบ่เจ็บได้โซ่อันนี้เฮาอยากเจ็บมันหอนแน่
โอ้ยลุงมาบ่ได้เสือบ่กินเหล้าบ่กินยาเป็นโรค
เรือโอ้ยหลุดเหยียบ
<laughs>
มึงบอกเขาไปนอนอยู่หั่นก็ได้
บ่เฮาจอยก็ว่าว่าเลือแต่กระดูกนะ
เออ
ว่า
ถ้าเราบ่กินเหล้ากินยาเป็นโรคถ้าบ่เสือแต่เป็นสาวว่ากินไปได้บ่แล้วยังเป็นโรค
อืม
โอ้โห
กินจนว่าได้ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างมาใส่หนีพุ่น เหล้ากับเบียร์นั่น
<laughs>
บ่คู่มือนี่แบบว่า พัดปยาเราอย่าเบี้ยบ่ได้ถ้าเฮากินสารหลายคู่มือนี่
ว่าสิไปย่างตลาดก็บ่ไปซ้ำดอกว่าบ่มีเงิน
ตลาดทำได้อ่ะ
ที่สว่างอะเด้นี่น่ะบ้านผัวอีเอื้อยนี่น่ะ
วันหยังก็ตลาด
แรงวันศุกร์
มีถูกวันศุกร์ลุง
อืม
ตลาดใหญ่กว่าน้อยปังอีก
อืม
ถ้าว่านี่มันก็ใกล้ตลาดมันก็เริ่มตลาดใกล้ที่นี่
เออ
โหแล้ว
ให้ยายมาโลด
พอยังเงียงพี่น้อง พอยังเงียง
รอแรงวันศุกร์นะ
บ่ได้ปะธงได้ผม
ใช่เหรอ โอ้ยขับรถไปไปป่าอาไหม
โห พายธงเบิ
ถ้ารถมันไปป่าแต่ใช่ได้
ดที่
นี่ขับรถบ่ค่อยดีไปได้กับเพิ่นนั่น
หนทางดี
ใครพี่นางนะ
เจ็บตีน มีแต่ปัวตีนใหญ่ขยเยวขยเยว
อีซีบ่น่ะถือถั่วยังเนาะน่ะแม่นบ่อีซี
อืม
อีจี
อืม
พ่อกันบอก
มันบ่อยากแหงเนาะ
ยางมาเรียปะเปปะแล้วบอกนางเลยเด้อ
สี่
อาผ้าว่าหายางไปโลดตลาด
เจ้าจัก
ตัวยัง
เอามากินพี่เอามากินพี่
ตัวยัง
ถือถั่วยังเนาะ
ขาม
ถั่วแจ่ว
นะ เอาหาเลยนะ
<laughs>
เห็นจิบ
เอามาพี่เอามาพี่
เอามากินพี่ได้บ่มันหาฮัก
โอ้ย สิกินเมี่ยงนะฮะเนาะ
กูห้องมึงไหนเขาจะบ่ได้ยิน
อืมเขาไปหักมากล้วยยายเขียวอีกเด้อ
เออ
อืม
พอเบิดบ่รถหนึ่งทั้ง
เบิร์ด
ปุ๊บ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 
แถวแถวนะทางน้ำหมัดบ่หรือหมัดแล้ว
แล้วแล้ว
อ๋อ
ใช้ยังนาซองให้สามให้น้อยขนาด
เดี๋ยวสิป้าบ่บัดนี้นะตัวนี้นะ
เขาวันบ่แห้งกับป้าแล้ว
เอาหัวหน้าไปใส่เฮ้ยคือบ่เห็น
ซอง
หัวหน้าไปชองมาเลยพ่อ
ไปผู้เดียวบ่กับอีแม่
ไปกับลูกชาย
ปวด
โทรเร่งเราอยู่รอบ
อืม
หนทางกินขี่มาเร่งกูเด้อไปซื้อมามัดใหม่โลดเรา
<laughs> อืม
บ่ต้องย่านดอกแจ้งปานนี้นะ รับประกัน
โหเขาเอารถไถลงทางพุ่นเนาะโห
อย่าว่าได้ลุง
มันบ่อยากแหง
มันบ่จากแหงมันหลดหนักสิ
เฟืองมันยังอ่ะนะ
เออคันกองเฮิงน่ะก็มันสิโม่พู้นแหล้วนี่มันบ่อยากแห้ง
บ่เฮิงดอก
มัดแล้วมื้ออื่นนี่ก็เมียนโลดแหละ
เออ
บ่ทันเน่า
ใกล้แต่มีกระเทิบเฮือนเนาะเฮ้ย
พวกเน่ายาได้
<coughs>
เฮ็ดปวกกำลังเริ่มออกเฮ็ดปวกเน่าแน่นอน
บ่
โดยโดยโดย
ลุงเจ้าได้อยู่
บ่ได้ไปหาเยื่องอะร้อยเลยลูกบ่ปวดไปหาเยื่องเลย
น่าสำเบิดถงพี่น้องเอ้ยเนาะ
ยันว่าได้เฮ็ดปัว
เออไว้คันได้เห็นเอาไม้แกง
ย่างอยู่หลายเติบเลยพี่น้องพู
เฮ็ดปวกหน้าจังสีอัน
ให้สองสามให้ใหญ่
จังสีเกี่ยวเฮาน่ะมันจังสีห้ำ
เออมันกระถือช่วงแล้วแหละเคยหลาว่ะ ช่วงเฮ็ดปวกเน่าแล้วแหละ
มาสิบ่ได้มาซอยคนนะสิไปหาเฮ็ดปวก
บ่หลายดอกสิเมื่ออัน เอาหน้าป้าห่วยก่อนเขาเจ้าสามสามล็อก
อัน แม่ไม่นี่นะ ห้องกูไปพุ่นเนาะบางเพศนี่นะ แม่ไม่นี่ว่าบอกให้ผัวน่ะลงมัดตัวเกี่ยวมือสาวนี่เฮ้ย
อืม
ผัวบ่มัด
อืม
เดี๋ยวแต่เธอว่าซั่น มาเอิ้นบ่ได้เธอสิมัด
ยังว่าแล้วหัวใจน้ำบุญลงหัวกระตุ้นลงบ่
ว้ายเธอก็ส่งรูปมันมืดมาแล้วเฮ้ยว่าซั่นพ้นสิมาแล้วว่าซั่น
โอ้ยบักน้อยๆนะ
กินเรียบร้อย
ถึงหยา ลงท่า
อันกับปียักยามนี่นะ
คันว่ายี่สิบเปอร์เซ็นต์อันตรายลูกเอ้ย เปอร์เซ็นต์เดียวก็อันตราย
ตกแล่นผ่านกันยังเปียกยามนี่
โอ้ เปียก ของในในหน้ายังน้ำเต็มอยู่เนาะ
โอ้แถวน่ะก็ย่างพี่น้องบ่
น้ำในน้ำมันก็มีอยู่แล้ว
อู้อาปะลุงเอ้ยยามดำก็ได้ดูดดำยามตกก็ได้ได้ได้พบว่าพบผล
จะแม่นบ่อันอำนวยเนาะ
ดูดเป็นแนวมัน
จะแม่นบ่อำนวยวะ
โดยโดยโดย
ยามเกี่ยวเพราะว่าน้ำเต็มไห่เต็มคัน
ดูดเป็นแนวหน้าเฮา
ถ้ายามดำเพราะว่าดูด
มีแต่ถึงพบถึงแล่นแล่นแล่นพบผล
เอ
มันผ่ากระถ่าผล
อย่างลัดเอิ้นลัดน้องสิอ้าวคันแต่หน้าขาด โอ้ยย่างมามันคุ้งก็แน่จะถามอีหยังน่ะ <coughs> บ่ขาดใหญ่แท้บัดนี้ สิเมื่อค่ำอยู่นี่
มันจุกแล้ว
อ้าว
ใครเนี่ยเมื่อก่อน
เออยายเป้สิเมื่อก่อนบ่ เออเออกูสิเมื่อ อ่ามึงมึงแสดบอกกูในเด้อเราสิเมื่อน่ะ
เนี่ย
ย่างมา
มันคนเขาเขาถึงทัน
เราสิเมื่อตอนจักโมงมึงแสดบอกกูเด้อกูนำหลังเราเมื่อ
จ้า
พังพังกูสิเว้านะกูสิแหวเอาเงินให้ ยายเขียวเลยขาหมอลำแม่นบ่แล้วกูสิถ่ายคลิปเลยแล้วกูสินำยายแปรเมื่อผู้อีกนี่บ่
อืม อืม
เออตามนั่นแหละมึงมึงบอกเราแหละ
ยัง
<laughs> บ่ต้องบอกเลยเราจังอึ้งเราจังดีใจยังบ่ได้ฮู้เลย
อะไร
อ้าวก็ค่าหมอลำเฮ้ย ค่าหมอลำมันห้าร้อยห้าสิบนางน่ะให้หกร้อย
นั่นคือ
น้องสาวตัวหั่นแหละ
ไอ้สาว
เป็นจั่งใดผิดกันบ่กับผัวน่ะ
ในหนึ่ง
น้อยหนึ่ง
อืม
คือมันคือมาน้ำได้มื้อนี้ ฮะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวลองให้ฟัง
<laughs> อีเหนาเอ้ย พอยังเงี่ยงก็มาเฮ็ดน้ำได้มื้อนี้โอ้
โอ้ยเราก็มา
ปะงัวมาเลยบ่หะ
เราก็มาหนึ่ง
เป็นได้บักหม่ำไข่แล้ว
ใช่แน่ละ
อ๋อ
โอ้ยหน่อย <laughs> จะแต่ใครรออีกแล้ว
เออเสร็จมา
ไปพี่น้อง
กูลุกมาห้องไพ่เฮือนกูดับมันสอดกับเซฟตี้คัทเดตีหนึ่งกูเลยเข้าไปเบิ่งกัน Messenger อ้าวอีโลยเสร็จมาว่ะ ส่งเงินมาขานหมอลำอีแม่เด้อว่าซั่นอันปะใช่ยายเขียว <laughs> แม่นซ่านก็เลยแชทไปบอกนางสีพี่น้องเอ้ย
เออเอาไปให้เอาไปให้รอด
เออกูถ่ายคลิปให้ยายเขียวแล้วกูสินำยายแปรเมื่อ
เออ
ประมาณห้าโมงคือเก่าบ่
อืม
โอเคโอเคไปไปเฮ็ด
มึงแน่นี่
ไปหาเฮ็ดเวียกนำเขา
เดี๋ยว เมื่อไหร่ดิ
บ่มึงให้ซะบ่มื้อนี้น่ะ
เออ
ฮะ
เออ
<laughs> อีเหน่ามึง จริงๆมึงหันมาดีๆเปิดกันดูหมวกมึงน่ะ <laughs> บ่ได้ให้ชัวร์
อืม
หักผิดกันบ่
อืม
ผิดไผผิดมันผิด
ว้ายเห็นกระป่าเลยตัว
อีหลีติสิมันเฮ็ดอยู่ไส ว่ามาโลดผิดบังฮะ
ซอง มันอยากน้ำก็ซองยาน่ะ
อืม
มันน้ำซองยาดอก
แล้วมึงเอาถิ่มอะไร
กินแล้ว
โอ้ยมันบ่ยาบ่เศร้าให้มึงดอกสีมึงอย่าฝัน อืม มีแต่ขึ้นอยู่กับมึงเองกรรมมึงเท่านั้นหรือว่ามึงสิเบิดกรรมเท่านั้นก็แล้วแต่มึงตามมันแหละ
นี่ใช่เนี่ยเขามาเห็น
แล้วนี่เขาหักเขาพัวอีเอื้อย กับบักลังและบักโน่เท่านั้นแหละบักไข่ ไปไปเฮ็ดเวียกซะเขากูสิขึ้นก่อน
ไปทางขึ้นแล้ว
ใช่
ถึงได้ไง
มึงจะขึ้นทางไหน กินข้าวเที่ยงกันยังเลย
ตรงใจ
อืม ต้มไก่พุ่นนะโอ้เป็นตาแซ่บเนาะเฮ้ย
ผมขายแล้วบ่มีน้ำ
สีเบิ่งค่ะ
ดาว
เบิ่งหาหันหลังมันวะ
ดาวดาวใจ
สภาพ สภาพส่งอีซี่
อ้าวดาว มึงแนะนำหน้าคันหัวมีว่ารู้สึกนู่นเนาะ
อืม เมื่อยน้องลูกเคยยายแปร เบิดคำสิว่าอ้าว ถ่ายยังล่ะสู ไปพี่น้องขึ้นเมื่อกันเด้อพอกันคลิปหน้าสบายดี สีเขากินสมยังสี มาสิ เขากินสมยัง สมยังเขากินน่ะ สมคาม ไปดีเด้อพี่น้องพอกันคลิปหน้า